มุทิตา แกรอฉันท้องลูกพี่วินก่อนเถอะ ฉันเชื่อว่าแกต้องยอมหย่ากับพี่วิน พี่วินคะ พี่วินไม่ได้มาหาน้องนานแล้วนะคะ รู้ไหมว่าน้องคิดถึง
ทำไมคุณแต่งตัวแบบเนี้ย ใส่ให้มันดีๆหน่อยสิครับ
น้องรู้นะคะ ว่าพี่แต่งงานกับมุทิตาน่ะเพราะน้องเนี่ยอิจฉามุทิตาจริงๆเลยอะที่ได้อยู่กับพี่แบบเปิดเผย
ถ้าไม่มีอะไรแล้วพี่ไปก่อนแล้วกัน
พี่วินคะอย่าไปเลยนะคะ น้องก็แค่อิจฉามุทิตาเฉยๆอะค่ะ คืนนี้เนี่ย ให้น้องได้เป็นผู้หญิงของพี่นะคะ
ที่คุณจะทำบ้าอะไร
คุณนั่นแหละที่บ้า เมื่อก่อนคุณอยากทิ้งมันจะตาย ตอนนี้เห็นค่ามันแล้วเหรอ
อันนี้ยาอะไร
ยาโรคกระเพาะ
คุณเอาบัตรนี้ไปนะอยากใช้เท่าไหร่ใช้ไปอ๋ออีก2 วันชายนีจะเข้ามา
ตามสบายอยากทำอะไรก็เชิญ
นี่อะไรอ่ะ นี่คุณจะทำอะไรเนี่ย
ก็แค่เก็บของที่ไม่ใช้ไปไว้ห้องเก็บของคุณไม่กลัวชลินีไม่เห็นรูปแต่งงานของเราแล้วจะโวยวายใช่ไหม
คุณไม่ต้องคิดมากนะช่วงนี้งานผมยุ่งอ่ะอย่างน้อยชายนีเขาได้มาดูแลคุณไง
เขาร่างกายบอบบางขนาดนั้นอ่ะจะมาดูแลฉันเหรอตลก
พอได้ละแค่คุณดีกับเขาอ่ะก็โอเคแล้วอย่าไปรังแกเขาอีกเลยนะ
ฉันไม่ทำอะไรเขาหรอกแผนการแบบนี้ก็คงเป็นเขาสินะ
ชายนีเขาไม่เหมือนคุณหรอกนะ
ไม่เหมือนจริงด้วยชาลินีเขาชอบคุณมากแต่ฉันไม่ได้คิดอะไรกับคุณแล้ว